สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเจนแล้วก็
ครูไบร์ทค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูเจนกับครูไบร์ทนะคะ ก็จะมาพบกับเด็กๆอีกแล้ว สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะคะครูไบร์ท
คมนาคมค่ะ
คมนาคมนั่นเองค่ะ เอ่อ เมื่อวันจันทร์ เอ้ยไม่ใช่เมื่อวันจันทร์ค่ะ เมื่อวันอังคารเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของยานพาหนะไปแล้ว การคมนาคมมีทั้งหมดสามทางด้วยกันก็คือทางบก ทางน้ำ แล้วก็ทางอากาศนะ ครูไบร์ทคะ ครูไบร์ทชอบแบบยานพาหนะทั้งหมดอะ ครูไบร์ทชอบชอบยานพาหนะอะไรมากที่สุดคะ
ชอบเรือค่ะครูเจน
ชอบเรือเพราะอะไรคะครูไบร์ท
ใช่ค่ะเพราะว่าครูไบร์ทชอบนั่งเรือชมวิว
อุ๊
ชม
ย
ตากลมธงกลางทะเลค่ะครูเจน
โอ้ยแบบตอนนี้ก็คือแบบอยากไปเที่ยวมากๆเลยค่ะ อยากนั่งเรือแบบครูไบร์ทบ้างจังเลยครูเจนยังไม่เคยนั่งเรือเลยค่ะครูไบร์ทแต่ก็คือว่าตอนนี้มันไปไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าอย่างนั้นก็คือเดี๋ยวเรามาให้เด็กๆทำการทดลองกันดีกว่านะคะ วันนี้เราจะมาทดลองอะไรดีนะ เราจะมาทบทวนกันก่อนดีไหมคะครูไบร์ท
ค่ะ
คราวที่แล้วอ่ะตอนที่เด็กๆมาคุณครูเคยให้เด็กๆทำใบงานแบบนี้จำได้ไหมคะ เด็กๆที่ได้มาโรงเรียนก็จะมีคนที่ได้ทดลองแล้วก็คือการทดลองการลอยกับการจมนะคะ แต่ว่าบางคนที่ไม่ได้มาก็อาจจะยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเด็กๆมาแบบทำไปพร้อมกันอีกทีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนนั้นมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะครูไบร์ท
ค่ะมีขวดน้ำค่ะมีก้อนหินลูกปิงปองค่ะดินสอค่ะตะปูแล้วก็ใบไม้ค่ะ
ใบ ไม้มีทั้งหมดอ่ากี่อย่างนะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ ลูกปิงปอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
หก มีทั้งหมดหกอย่างค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอะไรบ้างที่ลอยอะไรบ้างที่จม
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะครูไบร์ทเริ่มจากอะไรดีคะ
เริ่มจากลูกปิงปองก่อนเลยค่ะ
เด็กๆว่าลูกปิงปองจมหรือลอยคะ จมหรือลอย จมหรือลอย ลองเลยค่ะครูไบร์ท ลูกปิงปอง ลอยนั่นเองค่ะ
ลอยค่ะ
เย้ ต่อไปล่ะคะ
ค่ะต่อไปนะคะตะปูค่ะ
ตะปู ตะปู จมหรือลอย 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 ครูไบร์ทลอยไหมคะ โอ้ย ตะปู
จมค่ะ
จมค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
ดินสอค่ะ
ดินสอไม้ เอ๊ะ จำไม่ได้แล้วค่ะ จมหรือลอย จมหรือลอย จมหรือลอยคะ ครูไบร์ทลองเลยค่ะ
ลอย
เอ้ย ลอย ดินสอไม้ ลอยค่ะ โอเค ต่อไปเลยค่ะ ครูไบร์ท
ก้อนหินค่ะ
โอ้โห ก้อนหินคือก้อนใหญ่มาก จมหรือลอยคะ จมหรือลอย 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 จมค่ะ แหม ก้อนหินจมนะคะ ต่อไปค่ะ
ขวดน้ำค่ะ
ขวดน้ำใหญ่จัง เอ๊ะ จมหรือลอยคะ เด็กๆจำได้ไหม จมหรือลอย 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 ลอยค่ะ เย้ และอันสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะอันสุดท้ายใบไม้ค่ะ
ใบไม้ค่ะ จมหรือลอย จมหรือลอย จมหรือลอย
โอเค
ใบไม้ลอยนั่นเองค่ะ
ลอยค่ะ
ใครตอบถูกหมดไหมคะ เด็กๆเคยได้ทดลองมาแล้วนะ ครูเจนเชื่อว่าต้องมีคนที่ตอบถูกหมดแน่ๆเลย ทั้งหกอย่างนะคะ มีทั้งจมแล้วก็ลอย เอ๊ะ เรามาสรุปอีกทีนึงนะคะ เมื่อกี้นี้มีอะไรบ้างนะคะที่ลอย มี
ขวดน้ำ
ขวดน้ำ มี
ลูกปิงปองค่ะ
ลูกปิงปอง มี
ใบไม้ค่ะ
ใบไม้
แล้วก็
สามอย่างแล้วนะคะ
ดินสอค่ะ
ดินสอ สี่อย่างแล้วนะคะ ส่วนอันที่จมก็คือ
ตะปูค่ะ
ตะปูค่ะ แล้วก็อันที่สองก็คือ
ก้อนหินค่ะ
ก้อนหินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีของที่ลอยสี่อย่าง แล้วก็มีของที่จมสองอย่างนะคะ ครูไบร์ทครูเจนอยากรู้ อ่า ลูกแก้วอะค่ะ อ่า ตอนนี้นะเด็กๆหยิบถุงนะคะ จะมีถุงแบบนี้นะ อยู่ในแฟ้มการบ้านนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่มารับไปให้เด็กๆ จะมีอุปกรณ์ที่อยู่ในถุงนี้นะคะ เด็กๆแกะออกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในถุงนี้นะคะก็จะมี ลูกแก้วค่ะ
ลูกแก้วนะคะ
แล้วก็มี เอ่อ อะไรเนี่ยคะครูไบร์ท
ฝาค่ะฝาขวดน้ำค่ะ
ฝาขวดน้ำพลาสติก แล้วก็มี
หนังยางค่ะ
หนังยางนะคะ นอกจากนั้นก็มี อันนี้เป็นกระดาษ กระดาษแข็งๆนะคะ สองใบ แล้วก็ มี ถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกแบบใสแบบนี้นะคะ แล้วก็มี อันนี้มันเป็นกระดาษสติกเกอร์นะคะ เอาไว้ใช้แทน อ่า สกอตเทปใสก็ได้แกะออกมาเป็น เป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้ก็คือ เอ๊ะ ให้มาทำไมเนาะ ครูไบร์ทคะ คือเนี่ย ครูเจนสงสัย ลูกแก้ว เด็กๆคิดว่าลูกแก้วจมหรือลอยคะ ครูไบร์ทว่าจมหรือลอยคะ
ครูไปคิดว่าลูกแก้วน่าจะลอยค่ะเพราะว่าลูกแก้วมันลูกเล็กนิดเดียว
อืม มัน ครู ครูเจนว่าเรามาทดลองกันดีกว่า เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจมหรือลอย เด็กๆว่าจมหรือลอยคะ ลองดูนะคะ อุ้ย มันจมมาค่ะ เออ หรือว่าเราลอง ลองแบบว่าเบาๆไหมครูไบร์ท เราลองแบบวาง เมื่อกี้ครูเจนอาจจะวางแรงเกินไปหรือเปล่า ลอง ลองอีกทีไหมคะ
ค่ะ
ลองวางแบบ เบาๆ ให้ครูไบร์ทวางดีกว่า ครูเจนมือหนักอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะจมลงไปอีก
อ่าเดี๋ยวครูไปลองนะคะ
ครูครูไบร์ทวางแบบ ลองวางแบบเบาๆเลยนะคะ โอ้ย ไม่ได้อ่ะ จมมาค่ะ แล้วทีนี้เด็กๆคะ น้องลูกแก้วอ่ะ คือแบบอยากลอย เพราะว่าเห็นพี่ปิงปองอ่ะ พี่ปิงปองลอยได้ใช่ไหมคะ เนี่ยดูสิ คือพี่ปิงปองลอยได้แล้ว คือเรากดพี่ปิงปอง พี่ปิงปองยังเด้งขึ้นมาเลยครูไบร์ท ทีนี้น้องลูกแก้วก็เลยอยากลอยได้บ้าง เด็กๆช่วยกันคิดหน่อยได้ไหมคะ ว่าจะทำยังไงดีให้น้องลูกแก้วลอยได้เหมือนพี่ปิงปองอ่ะ อืม มันจะมี อุปกรณ์ที่เมื่อกี้ครูเจนบอกนะคะครูไบร์ท
อ๋อ
ใช่ คือเขาให้มาให้ช่วย ให้ช่วยน้องลูกแก้ว ซึ่ง ซึ่งทุกอันน่ะ ที่ ที่ได้มาเนี่ย มัน มัน มันจะได้เหรอคะครูไบร์ท แต่มันก็เป็นอัน มัน แต่ละอันน่ะคือลอยน้ำได้นะ เรา เราลองดีไหมคะครูไบร์ท
ลองกันดีกว่าค่ะครูเจน
อืม ครูไบร์ท อ่ะ เอาเลยค่ะ ครูไบร์ทลอง คือคือแต่ละอันน่ะเด็กๆเด็กๆสามารถลองตามไปด้วยเลยนะคะอย่างฝาน้ำเนี่ย ฝาน้ำตัวเขาเองคือเขาก็ลอยได้อะครูไบร์ท
ใช่แล้วค่ะ
อืม แล้วก็หนังยางหนังยางล่ะคะ หนังยางครูไบร์ทลองหนังยาง เออหนังยางก็ลอยได้ แล้วก็อันเนี้ยครูไบร์ทว่าลอยได้ไหมคะถุงพลาสติก
ถุงก็ลอยได้นะคะครูเจน
อืมครูเจนว่าลอยได้เนี่ย เออถุงก็ลอยได้ เออแล้วก็กระดาษ กระดาษอืมจะเปียกไหมอะคะครูไบร์ท อืมมันก็มันก็ลอยได้นะแต่ว่าอืมจะเปียกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเด็กๆสามารถลองได้เลยนะคะครูเจนมีกระดาษไปให้สองใบนะสามารถที่จะลองได้เลย คือเขาอะจะให้เราเอาอุปกรณ์ที่ที่ให้ในถุงเนี่ยค่ะแค่เนี้ยครูไบร์ทก็คือให้ช่วยทำยังไงก็ได้อะค่ะให้ ให้ลูกแก้วอะ ลอยได้อะค่ะ แบบ เราต้องทำเป็นยังไงอะเป็น เป็นเรือเหรอเป็นแพอะไรอย่างนี้ อืมทำยังไงดีคะเด็ก
ครูเจนคะครูไบร์ทสามารถไปหยิบถ้วยมาได้ไหมคะ
ๆอ๋อครูไบร์ทจะเอาถ้วยมาช่วยเหรอคะ อืมไม่ได้อะค่ะ ความจริงครูเจนก็มีเรืออันเล็กๆนะอยากเอามาเหมือนกันแต่ว่าคือเด็กๆคะเด็กๆจะต้องใช้อุปกรณ์เฉพาะที่คุณครูให้ไป นะถึงแม้ว่าเด็กๆจะมีของอย่างอื่นที่บ้านน่ะที่เด็กๆคิดว่าช่วยได้อะแต่เราจะไม่เอามาใช้เพราะว่าเราจะฝึกให้เด็กๆแก้ปัญหาค่ะครูไบร์ทว่าจากของที่มีอยู่แค่เนี้ยเด็กๆสามารถที่จะคิดหาวิธีการ ที่จะช่วยให้ลูกแก้วเนี่ยลอยได้ไหม อืม จะลอยยังไงได้เนาะ ยังคิดไม่ออกเลยค่ะครูไบร์ทคิดออกหรือยังคะ
ครูไบร์ทลองเอาลูกแก้วใส่ในฝาได้ไหมคะครูเจน
เราเราลองได้หมดเลยค่ะไม่มีผิดค่ะครูไบร์ทเราลองได้ค่ะครูไบร์ทลองก็ได้นะคะ
เดี๋ยวครูไบร์ทขอลองนะคะ
วิมันง่ายๆแค่นี้
อ่าไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ อ่ะคือความจริงฝามันก็ลอยแล้วลูกแก้วก็ลูกเล็กนิดเดียวแต่ว่าไม่ได้เพราะอะไรนะ
ใช่ ค่ะ ครูเจนคะเราต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเลยเหรอคะ
อ๋อไม่จำเป็นค่ะครูไบร์ท เด็กๆด้วยนะคะก็คือว่า ถ้า อะไรก็ตามที่ทำให้ลูกแก้วลอยได้ลลอยได้เป็นเวลานานด้วยนะคะครูไบร์ทไม่ใช่ลอยได้แป๊บเดียวแล้วจมอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องลอยได้ไปตลอดเงี้ยค่ะ ทำยังไงก็ได้ค่ะให้ลูกแก้วลอยได้ จะใช้แค่อุปกรณ์หนึ่งอย่างสองอย่าง หรือใช้ทั้งหมดที่ให้ไปเลยก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถลองผิดลองถูก ลองจนกว่าจะได้ แต่ก็คือสำคัญก็คือข้อแม้ว่า แบบเราไม่ให้ไปเอาตัวช่วยตัวอื่นมาอย่างเงี้ยค่ะ เราจะให้แบบถ้ามันมีแค่เนี้ยมีของแค่นี้จริงๆอ่ะเราจะใช้ของแค่เนี้ยช่วยลูกแก้วได้ไหม เพราะว่าลูกแก้วเห็นพี่ปิงปองลอยได้ไง ลูกแก้วก็แบบไม่อยากจมน้ำไม่อยากเปียกน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆช่วยน้องลูกแก้วหน่อยนะคะ ตอนนี้จมน้ำร้องไห้อยู่ในน้ำแล้วคือเขาก็อยากขึ้นมาเขาก็อยากลอยได้ไง แต่ว่าเราก็ลองแล้วเนาะ คือลองวางเบาๆเขาก็ยังลอยไม่ได้ แต่ครูเจนเชื่อว่ามันจะต้องมีวิธีที่ที่เพื่อนๆน่ะ พวกถุงพวกฝาน้ำหนังยางแล้วก็ถุงพลาสติก พวกเนี้ยค่ะ หรือว่ากสติกเกอร์เนี่ย น่าจะช่วยน่าจะช่วยน้องลูกแก้วได้ เดี๋ยวก็คือแบบให้เด็กๆลองเนาะครูไบร์ทแล้วก็ให้เด็กๆอะค่ะ
ค่ะ
ถ่ายคลิปนะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆดูนะคะว่าเด็กๆอะช่วยช่วยน้องลูกแก้วยังไง จะทำเป็นเรือ โอ้ เด็กๆตัดได้นะคะครูไบร์ท
อ๋อใช้กรรไกรตัดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ๆคือว่าคือเราอะไม่ไม่ไม่ไปเอาอย่างอื่นมาช่วยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะตัดกระดาษอะค่ะให้ใช้กรรไกรตัดได้นะคะตรงเนี้ยตัดได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าก็คือให้ใช้แค่นี้แหละเท่าที่เท่าที่ให้ไปนะคะเด็กๆทุกคนได้ไปเรียบร้อยแล้วแหละเด็กๆลองทำดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเรารอดูคลิปนะคะเด็กๆลองคิดซิทำยังไงดีไม่ไม่มีผิดนะคะก็คือเด็กๆจะทำยังไงก็ได้ให้ลูกแก้วลอยได้นะแล้วก็ส่งคลิปนะคะกับขอเป็นแบบถ่ายภาพนิ่งด้วยเนาะครูไบร์ทคือเราเราอยากดูว่าเด็กๆทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบทำเป็นเรือหรอเป็นแพหรอหรือว่าเป็นยังไงน้องก็คือแบบไม่รู้เลยแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะอ่าคิดได้เต็มที่เลยแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายเป็นเป็นเป็นภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งนะมาให้ครูเจนกับครูไบร์ทดูด้วยนะคะตื่นเต้นเนาะครูไบร์ทคือแบบอยากรู้อะแล้วแบบเราก็ลองแล้วใช่แล้วคงแบบก็ไม่ได้อย่างเงี้ยดูซิเด็กๆช่วยกันคิดนะคะช่วยครูเจนกับครูไบร์ทคิดช่วยน้องลูกแก้วหน่อยนะโอเคไหมคะและสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะก็จะเป็นการบ้านใบงานของ
ค่ะ อืม ค่ะ อยากรู้ใช่ค่ะ
teacher นะจะมีทั้งแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็มีในใบงานด้วยแล้วก็การบ้านของครูเจนก็คือตรงนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปมาเนาะแล้วก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้กับครูเจนกับครูไบร์ทขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ